ผักชะพลูที่หลังบ้านวิเยอะมากเลยนะคะ กำลังแตกยอดอ่อนเลยค่ะ วิก็เลยจะเด็ดออกไปชำอีกนะคะ นี่ก็เป็นสวนน้อยๆของวินะคะ จากที่วิมาไม่มีอะไรเลยนะคะ ช่วงที่วิมาอยู่ได้เดือน 2 เดือนไม่มีอะไรทำ วิก็หานั่นหานี่มาปลูก จนตอนนี้เริ่มมีผักให้กินบ้างแล้วค่ะ เวลาเราได้กินผักที่เราปลูก ชื่นใจดีนะคะทุกคนคะ ไปซื้อเขาก็ค่อนข้างจะแพงค่ะ บางทีพวกผักสะระแหน่ พวกต้นหอม เราซื้อมาเราก็ใช้แค่นิดเดียวนะคะ ใช้ไม่หมดค่ะ ไปๆมาๆก็เน่าค่ะ เสียดายเงิน วิก็เลยปลูกอย่างละกระถางนะคะ พอได้เก็บกินค่ะทุกคนคะ กระถางที่วิกำลังปลูกอยู่นี่เป็นกระถางของมะนาวนะคะ มันมีพื้นที่ว่างค่ะ วิก็เลยไปเอาชะพลูหลังบ้านมาปลูกนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ค่ะ วันนี้จริงๆแล้ววิมาเด็ดใบผักหวานนะคะ เด็ดใบผักหวานออกให้ยอดอ่อนเขาแตกใหม่ค่ะ ต้นที่อยู่ข้างต้นมะนาวนั่นค่ะทุกคนคะ เห็นกันไหมคะ มีแต่ต้นจริงๆค่ะ วิเอาใบออกทั้งหมดเลยนะคะ วิก็เลยถือโอกาสตัดแต่งกิ่งให้เขาด้วยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแรกของบ้านเลยค่ะ เป็นผักหวานป่านะคะ สูงมาก วิก็เลยจัดการตัดให้เขาต่ำลงมาหน่อยนึงค่ะ เพื่อที่จะได้เก็บสะดวกเนาะทุกคนคะ มันอยู่สูงไปมันก็ค่อนข้างจะเก็บยากค่ะ มาต่อกันที่ต้นมะนาวที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ไม่มีใครสนใจเลยนะคะ ตั้งแต่วิกลับมาวิก็เห็นเขามีแต่ตอนะคะ แต่ไม่มีใบไม่มีผลค่ะ แม่วิบอกว่าเขาไม่ออกลูกสักที ก็เลยไม่ได้สนใจบำรุงนะคะ วิใช้เวลาบำรุงน้องอยู่เกือบ 2 เดือนนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ย เขาก็เริ่มแตกใบให้ผลออกมาบ้างแล้วค่ะ ถ้าสังเกตดีๆ ทุกคนจะเห็นแต่ต้นแล้วก็กิ่งนะคะ แต่ไม่ค่อยมีใบไม่มีผลเลยค่ะ เพราะเขาไม่ค่อยได้กินน้ำเท่าไหร่ วิก็เลยจัดการหาอะไรมาปลูกข้างๆ บริเวณรอบๆ จะได้ไม่ต้องเสียดายพื้นที่ค่ะ อย่างน้อยเวลาวิรดน้ำชะพลู มะนาวก็จะได้กินน้ำไปด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยให้ชะพลู มะนาวก็จะได้กินไปด้วยค่ะ เผื่อเขาออกลูกออกผลให้ได้กินนะคะ เพราะว่าพ่อวิกะจะฟันทิ้งทั้งต้นเลยค่ะ วิเลยบอกว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยววิขอบำรุงเขาก่อนนะคะ น้องก็ไม่ได้ดูสภาพแย่นะคะ เพียงแต่ว่าไม่มีคนบำรุง ดูสิคะ พอวิบำรุงเขา 2 เดือน เขาได้กินน้ำกินปุ๋ย เขาก็แตกยอดใหม่ออกมานะคะ แถมมีลูกออกมาตั้งหลายลูกนะคะทุกคนคะ นี่ไม่รวมกิ่งที่ช่างตัดไปนะคะ ติดไปกับกิ่งโน้นตั้งหลายสิบลูกค่ะ พอได้ชะพลูมาปลูกเพิ่มบริเวณนี้ น้องก็จะได้กินน้ำบ่อยขึ้นนะคะ หวังว่าน้องมะนาวต้นนี้จะอยู่รอดไปอีกหลายปีนะคะ ดูอย่างกะเพราเถอะค่ะ วิเอามาปลูกไว้อาทิตย์เมื่อกี้ ตอนนี้ก็เริ่มโตเริ่มต้นสูงขึ้นแล้วนะคะ ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้น จริงไหมคะทุกคนคะ